ทนายรัชชานนท์มหาราชนะครับผมอีกกรณีหนึ่งครับ เรื่องของประกัน
ค่ะ
ไปตกเบ็ด
อืม
เมาเหล้า
ค่ะ
นอนจอดรถ จอดรถไว้เปิดประตูไว้ นะครับผม
นอนหลับ
นอนหลับหรือว่าไปมานอนอยู่ข้างรถ
ค่ะ ค่ะ
ตื่นขึ้นมาบ่เห็นรถ
อ้าว
ในกรณียังสินี่ประกันรับผิดชอบบ่เกิดจากการประมาทของผู้ ทำประกัน
อืม
เนื่องจากว่าครับเป็นการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง นี่นี่เราเมาเหล้า
อืม
อ่ะเรา สตาร์ทรถไว้แต่ตัวเราเนี่ยออกมานอนนอกรถหรือเปิดรถไว้ มันถือเป็นการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงจอดนอนใดครับต้องเป็นที่
ค่ะ แบบใดคะ
ต้องเป็นที่ที่รู้สึกว่ามันปลอดภัย
ค่ะ
อ่าในปั๊มนั่นสินะครับผมอ่ามีกล้องวงจงวงจร
ค่ะ
นะครับผมบ่แม่นว่าไปจอดนอนอยู่ใต้ต้นอ่าบักขามต้นบักขามเทศ
อืม อืม
อ่านอนเปิดเพลงฟังนอนสบายใจตื่นขึ้นมารถบ่เห็น
ค่ะ
ในกรณีแบบนี้หรือที่เปียว
ค่ะ
ที่ป่า อยากจอดนอนใส่ก็ได้รถฉันฉันเฮ็ดจังใดก็ได้
ค่ะ
อ่าในเมื่อมันหายมาเนี่ยประกันไม่รับผิดชอบนะครับ
บ่แล้ว
เนื่องจาก
ค่ะ
ประกันให้เหตุผลว่าเป็นการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง
อืม